แม่ฮ่องสอนครับแม่ฮ่องสอนชามละ25 บาทนะครับยังมีนะแสดงว่าเมื่อก่อนขาย5 บาท10 บาทเองเนี่ยอันนี้เป็นสูตรลับ หมูเอามั้งหมูขายยังไงครับ หัวละ20 บาทแล้วนี่มันเป็นผักกาดเดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะไม่เคยเห็นเลย โอ้ฮะ ผักกาดหอม
ไก่ดำด้วย
สวัสดีครับ เปิดคลิปมาเป็นดาวแม่ไก่หรือเปล่าเนี่ยสวัสดีนะครับ อากาศเย็นบ้างสวัสดีนะครับ FC ทุกๆท่านครับสวัสดีนะครับครัวลุงเด่น
Family
Family
เฮ้ย
มาตามนัดแล้วเช้านี้เราอยู่กันที่ ด้านหลังนี่คือสนามบิน
อ่ะแม่ฮ่องสอน
แม่ฮ่องสอนนะครับตอนเช้านี่เขาบอกให้ตื่นเช้าๆจะมีตลาดนัดตอนเช้านะก็เลย
ค่ะ
พากันมาเขาบอกอยู่ที่สนามบินมาเจอพอดีตอนนี้ประมาณสัก7 โมงหน่อยๆพาไปเดินตลาดหน่อย ทำไมเปิดที่มาเป็นไก่เนี่ย
ไก่มันน้ำมันน่าดูแล้วมันน่ารักดีอ่ะ
ตลาดเช้าเป็นยังไงเนาะนะครับครัวลุงเด่น Family พามาเดินตลาดเช้าเด้อ
ว้าว
ถ้ามาหน้าหนาวจะรู้สึกยังไง นี่เรามาเดือนอะไรนะเนี่ยเดือนกุมภานะ
เดือนกุมภาละ
เย็นๆเก็บอยู่เลย เพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดขยับมานิดนึงเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัด อยากจะมาเที่ยวแม่ฮ่องสอนอยากจะมาเที่ยวเชียงใหม่เชียงรายก็กลัวมันร้อนแล้วมันยังไม่ร้อนครับ ยังเย็นเจี๊ยบอยู่เลยยังหนาวอยู่เลย
มันหนาว
โอ้สะเดามาแล้วสะเดา ไปเดี๋ยวไปวัดอุณหภูมิก่อนอุ้ยมีของขายแบบบ้านๆอยู่นะนู่น
ค่ะ
เดินขายวางกับดินเลย ตลาดแบบบ้านๆนี่ครับนะมะเขือเทศผัก ปลาทอด มะเขือเทศโอ้ มะเขือเทศ10 บาทครับโล10 บาท โอ้เย็นส้มเขียวหวานก็มีเธอดู
5 บาท 10 บาท
ฮะ
โอ้ย
กิโล 35โล40อยู่ มะเขือเทศสีดากิโล20 บาทครับนี่เอาไม่ต้องเอาแบบขาวๆหน่อยให้มันไปเหลืองบ้านเรานะครับมันมีสีดามีมะเขือเทศใหญ่แล้วก็มะเขือส้มน้อยแต่อันนี้ใส่ส้มตำอร่อยมากนะตำหลวงพระบาง เอาขาวๆหน่อย เราจะไปไกล ให้มันไปสุกอยู่เชียงรายหน่อย ไหนดูดิน้องไผ่เราเอาแต่สีอย่างนี้ กลับไปมันคงจะเป็นเปลี่ยนสีอยู่นะ
เปลี่ยน
กลับไปเปลี่ยนสีแดงอยู่เนาะตาเนาะ
1 โลค่ะ
1 กิโลสีเนี่ยเรากลับเชียงรายมะเขือเทศสีดาใส่ส้มตำตำหลวงพระบาง
โอ้โห
อร่อย
อ่ะ อ่ะ
โอ้มีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยเธอนี่ดู
นี่แหละน่ารัก
ฮะ
แบบ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวมั้ง ข้าวซอย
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 เจ้า
ฝั่งนี้ทำเป็นน้ำข้าวซอยเล็กๆครับโอ้น่ากินนะข้าวแหลมฟืนข้าวฟืนอุ่น
ใช่
หมาล่าเผ็ดชาโอ้น่ากินนะ
เจ้าเส้นได้ก็เจ้า
มี อะไรนะไอ้
บอนิ้วก็มีนะ
ดอกงิ้วก็มีข้าวน้ำเงี้ยวก็มี
ใช่
เดี๋ยวเดินเดี๋ยวนิดหน่อยกันนะครับ เนี่ยนะน่ากินน่าอย่างเงี้ยอุ่นๆร้อนๆแม่ค้ายังกินเองเลยนะ <laughs>
น่ารัก
ทางนู้นโอ้ผักกาดต้นนู้นฝักเดี๋ยวฝั่งนู้นผักกาดโคตรใหญ่เลย นี่ปลาแห้งปลาเค็ม อันนี้เหมือนเป็นปลาของพม่านะเนี่ยคนที่เห็นขายที่อนารุโนไทยปลานี่เขา
เอาไปทำอะไรกินคะ
ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นปลา
ปลาเอียบ
ตะเพียนแดง มาพี่น้อง แข่งกับเสียงเพลงหน่อยร้านนี้ก็น่ากินดี <laughs> ข้าวแรมฟืนข้าวฟืนอุ่นเป็นอาหารแบบไหนเนาะเนี่ยน่ากินอยู่นะหลายเส้นดี
ค่ะ
เส้นหลายแบบเลย
อันนี้อะไรหนังทอดเหรอคะเนี่ยน่าจะเป็นหนังทอด
คล้ายๆกับ บอกไม่ถูก โอ้น่ากินอยู่นั่นนะ ใส่ยอดถั่วลันเตาด้วย น้ำจาง โอ้น่ากินเลย ใส่งาด้วย
หอม
โอ้เครื่องปรุงเยอะนะ <laughs> โอ้ โอ้
น้ำร้อนๆเพื่ออากาศเย็นๆอย่างนี้นี่สุดยอด
โอ้ ชามเท่าไหร่นะยาย ถ้วยกี่บาทครับ
25 บาทจ้ะ
25 บาทโอ้โหเดี๋ยวมาเริ่มเลย <laughs> เดี๋ยวมากินหรือว่าจะกินเลย
25 บาทถูกมาก
ฮะ ฮะ
โอ้ถ้วยใหญ่มาก25 บาท
<laughs>
<laughs>
กินไหมล่ะ
ใช้ได้อยู่ล้อเดิน
ชิมหน่อยปะเดี๋ยวตอนสายๆจะค่อยไปกินนั่นเอาเนี่ย
นะ จ้าจ้าจ้า
เอาของยายแหละ แล้วมีหมูแดงด้วยเหรอยาย
จ้ะมีหมูเลี้ยงในเส้นอันนี้มัน
เส้นเหลือง
เธอกินอะไร กินแบบเมื่อกี้น่ะ
ๆกินแบบเมื่อกี้
นี่ถั่วลันเตาไอ้ยอดถั่วลันเตานะครับ
อันนี้อะไรไม่รู้เนาะแหนมเหรอคะ
อันนี้เหนียมจ้ะ
แหนม
อันนี้เรียกว่าอะไรครับนี่
อันนี้ขนมเส้น
ขนมเส้นอันเมื่อกี้ล่ะ
อันนี้เส้นหมี่
เส้นหมี่
อันนี้เส้นเล็กเนาะ
อันนี้เส้นก๋วยเตี๋ยว
เส้นก๋วยเตี๋ยว ก็ แม่ฮ่องสอนครับแม่ฮ่องสอนชามละ25 บาทนะครับยังมีนะแสดงว่าเมื่อก่อนขาย5 บาท10 บาทเองเนี่ยอันนี้เป็นสูตรลับ หมูเอามั้งหมูไปผัด ใส่หลายอย่าง
ใส่มะเขือส้ม
อันซอส อันนี้น้ำจ่างไหมเขานะ
น้ำจาง ใช่
กระเทียมอันนี้ถั่ว มีโปรตีนครับแล้วก็มีพริกไทย มีผักชี น้ำซุป น้ำซุปใส่เข้าไป ร้อนๆจวด แต่ไม่มีหมูเนาะ
นี่ไงหมูอยู่นี่
หมูอยู่นี่อ๋อหมูอยู่ในนี้
แล้วก็กระดูกหมู
อ๋อน้ำซุปกระดูกหมูอ๋อครับครับ เราไปนั่งไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดินก่อนก็ได้
เดี๋ยวรอเดี๋ยวมากินเดี๋ยวมากินนะยายนะจะเดินนิดนึงเดี๋ยวรอโต๊ะมันว่างก่อนเพราะโต๊ะมี2โต๊ะเองนะครับ โอ้ยนี่ก็มีนี่ก็อีกเจ้าหนึ่งอยู่ติดกันเลย พริกถั่วเน่าน้ำผึ้งครับโอ้ร้านนี้ก็มียาวเลยร้านนี้เห็นไหม ไม้เกี้ย นะ ผ้าห่มก็มี หนาวๆอย่างนี้ผ้าห่มดู
ผ้าห่มนี่แหละขายดี
นี่ผ้าห่ม
แบบเนี้ยห่มดีเนี่ย
เย็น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  มาพี่น้องย่อกดเสียงเพลงหน่อยผักทำไมใหญ่ขนาดนี้ดูผักชีดิทำไมต้อง ว้า ผักชีเคยซื้อผักชีอย่างนี้ไหมครับพี่น้อง <laughs> ยอดถั่วลันเตา
ยอดถั่วลันเตาก็
ผักกาดดูผักกาดโอ้โหต้นใหญ่มากแกงจิ้นควายครับเหมาะขนาด นี่ดูผักกาดแต่ละต้นโอ้ โน่น
ใหญ่เนาะไปทำ
ใช้น้ำอะไรปลูกเนี่ยทำไมมันต้นใหญ่โอ้ผักกาดนี่แกงกับลาบควายครับมันเป็นวาซาบิเนี่ยกินเลยล่ะแกงใช้จิ้นควาย
5 บาท
5 บาท
5 5 บาท
โอ้ย
มัด5 บาทครับที่แม่ฮ่องสอนพี่น้องถูกอันนั้นน้องขายกิโลกี่บาทครับ
อันนี้
กิโลโล
ขายเป็นมากค่ะ
มัดอ๋อ โอ้ถูกเนาะอันนี้ที่เราไปกินจานละ100 กว่าบาทนั่นแหละผัดยอดถั่วลันเตานะนี่กองกี่บาทครับ
อันนี้ก็10 บาท
กอง10 บาทได้อิ่มข้ามนึงอะ
โอ้โห
<laughs> ผักชีนี่ก็อย่างใหญ่เลยผักชีนี่ใหญ่มาก
ผัดเสร็จแล้ว250หรือเท่าไหร่นะ
120 บาทที่เราไปกินกันก่อน140มั้ง
140 บาท
140 บาท
พระเจ้า
ขอบคุณครับมาแข่งเสียงพูดแข่งเสียงเพลงหน่อยเพราะว่าเขากำลังเขาเป็นมีร้านขายเครื่องเสียง
เขากำลัง
ต้องพูดไวๆต้องพูดเร็วๆมาร้านนี้ก็อีก <laughs> ธรรมชาติของนี่ อุ้ยผักกาดขาวเธอเคยเห็นไหมอย่างเงี้ย
ยาวมาก
เฮ้ยผักกาดขาวอะไรมันยาวอย่างงี้ ผักกาดขาวขายยังไงครับ หัวละ20 บาทแล้วนี่มันเป็นผักกาดเดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะไม่เคยเห็นเลย โอ้ฮะ ผักกาดหอม โอ้ หัว20 บาทขายเป็นหัวครับปลูกเองเลยครับนี่ โอ้ เอาแล้วกินเอาไปกินเหมือนกับลาบกับอะไรอย่างนี้เหรอเอาไปทำอะไรครับต้มจืด
ต้มจืดก็ได้ผัดจีก็ได้ค่ะ
ผัดกินก็ได้เอาหัวหนึ่งกันแล้วลองซื้อไปอย่างนั้นอ่ะ เอาหัวหนึ่งเอาหัวนี้ก็ได้หัวละ20 บาท ป้าเท่าผักกาด ครับ เอาจ่ายตังค์ให้หน่อยเอาไป <laughs> ถุงทะลักถุงเลย เอาไปมันชื่อผักกาดหอมเหรอครับผักกาดอะไรนะ ผักกาดหอม น้องเป็นคนอะไรครับนี่เป็น
ผมเลยแรกค่ะ
อะไรนะ
ผมเลยแรกลิซูค่ะ
กิริซูนะอ๋อปลูกที่ดอยไหนครับนี่ โอ้ สวยมากเลย นะครับขอบคุณนะครับ <laughs> มันเคยเห็นนะแต่ว่าก็ถูกเลยนะ20 บาทครับก็ <laughs> แปลกดี <laughs> มะเขือขมมะเขือขม มะเขือขมนั่นแหละครูคำอีชอบกินเอาไปทำเมนูครูคำอี โอ้ดอกนี่ก็สวยนะ ตะไคร้ ผักหน้าหนาวสวยครับผักงามตะไคร้ก็หัวโตๆเลย ผักชีลาวก็เน้นมะนาวมี ครับ อันนี้ติดใจแน่20 บาทอันนี้ถูกใจลุงเด่นมากมันอยู่ตรงนี้เพลงเบาหน่อย <laughs> เธอต้องพูดดังๆกลบเสียงให้หน่อยสิ
โอ้โหตะโกนเลยใช่ไหมคะเนี่ย
นะ
ดังแล้วนี่ก็พูดดังแล้วเนี่ย
อ่ะเดินทางนี้หน่อยเดินไปกินร้านนู้น อะไรนะมัน
ร้านคุณยายไม่มีที่นั่งเหรอ
ไม่มีที่นั่ง
อ๋ออันนี้
นี่อะไร
อะไรนี่
นี่เหมือนกัน น้องเขามาชิมเลย
เอาอะไรดูได้นะคะ
จ้า
ครับ ก็มีหลายแบบอันนั้นอะไรครับนั่นเขาเรียก
อันนี้เป็นยำหมี่ค่ะ
ยำมี
มียำหมี่แล้วก็มีถั่วฟันอูนค่ะ มีแห้งมีน้ำค่ะ
ครับ
มีก๋วยเตี๋ยว
โอ้มีกิมจิด้วย
มีทั้งน้ำมีทั้งยำค่ะ
ครับ มีกิมจิด้วยนะ
กิมจิก็มีค่ะทำเอง อันนี้จะเป็นของอาหารจีนยูนาน
อ๋อนี่เป็นจีนยูนานเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้มีหลายหลายเชื้อชาติหลายกลุ่มชาติพันธุ์เนาะ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้นู่นเป็นน่าจะเป็นพี่น้องไทยใหญ่นะอันนี้เป็นจีนยูนานครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ถุงกี่บาทครับอย่างนี้
อันนี้ถุงละ30ค่ะ
ครับ อันนี้กิมจิด้วยอาหารจีนกิมจิเขาอร่อยนะ
ค่ะกิมจินี่จีนยูนานนะคะ
ครับ จะกินอะไร กินไหมลองชิมไหม
ชิมค่ะ
ชิมอะไรอ่ะวันนี้ข้าวฟืนอุ่นอันนี้คุณคำอีก็ชอบกินอันนี้อย่างเงี้ยอันเนี้ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
เธอลองกินอันนี้ดูดีมันเบาท้องดีนะอร่อยนะ
มันเป็น
ลองชิมดูเอาเนี่ยเอาข้าวฟืนอุ่นหนึ่งแล้วก็เอาที่ใส่อันเนี้ยแล้วเอาน้ำอ่ะที่ใส่อันเนี้ย
อันนี้แบบนี้เอาซุปใช่ไหมคะ
ครับครับ
ได้ค่ะ
เส้นบะหมี่เนาะ
ค่ะเอากลับบ้านนะคะ
ครับ กินนี่เลยครับ
อ๋อค่ะถ้างั้นเชิญนั่งข้างในค่ะ
จ้าจ้าจ้า เดี๋ยวขอดูตอนทำหน่อย อยากขอถ่ายนิดนึง <laughs> อยากเห็น อันนี้คือน้องขออันนี้ไม่เหมือนกันนะครับนี่
อันไหนคะ อ๋อเหมือนกันค่ะ แต่อันนี้คือเอากลับบ้าน อันนี้เขาจะกินแบบเขาจะยำเลย
อ๋อ ยำให้เลยเนาะ
ยำให้เลย อ๋อ ขอตังค์
รู้สึกเจ้าของช่องจะไม่พูดไม่จาครับ
อ๋อหนาว
เป็นอะไร มันเย็นขนาดนั้นเลยเหรอ
หนาวมาก
เย็นจน เจ้าของช่องพูดไม่ออกแล้วครับพี่น้อง
เนี่ยดูเลยแห้งหมดเลยอ่ะ แดงหมดเลยอ่ะ
มันกี่องศาเนี่ย
แสบเจ็บ
มันเจ็บเนาะ
อ๋อ
มาดูครับข้าวฟืนอุ่นให้น้องฝ้ายลองชิมดูถ้าไปเที่ยวเชียงตุงเธอต้องได้กินอันนี้แหละ อันนั้นของผมเหรอครับ
อันนี้เป็น
ไม่ใช่ของผมไหม
ยังค่ะ
อ๋อยังนะ ของผมเอาเส้นเหลือง
ค่ะ
ดูหม้อก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปหม้อใหญ่เลยครับแบบสูตรจีนยูนนานพี่น้อง ก็จะกิน นี่เป็น10 ร้านนะร้านอาหารขายดีครับนั่นก๋วยเตี๋ยวนี่คนนิยมกันเขาใส่
เป็นอาหารขึ้นชื่อของที่นี่เลยนะคะ
ครับเมนูพวกนี้นะครับ
ค่ะเมนูพวกนี้ค่ะฝรั่งก็ชอบค่ะ
ฝรั่งก็ชอบ
ฝรั่งชอบมากค่ะ
มันฝรั่งก็น่าจะชอบมาถูกด้วยเนาะเท่าไหร่25 บาท30 บาทนะ
ชุดละ30ค่ะ
30 บาทครับ วันนั้นข้าวอุ่นๆเหรอครับ
ใช่
อ๋อ เขาใส่เส้นอยู่ข้างล่างแล้วก็มีผักอยู่ข้างบน
ใช่ค่ะแล้วก็มีผักค่ะ
โอ้ ที่มาของโปรตีนครับพี่น้องกินแทนเนื้อสัตว์ได้เลย นี่น่ากินมาก นี่ของน้องฝ้าย เนี่ยอากาศเย็นๆต้องกินอย่างนี้ นะ ข้าวฟืนอุ่นครับ ฟังชื่อก็น่ากินละคือต้องเน้นอุ่นๆแล้วก็จะปรุง ไอ้ที่เป็นลูกนี่คืออะไรนะครับ
อันนี้เป็นลูกเฉาก่อค่ะมันจะเป็นเครื่องคนจีนอะค่ะ
ผมเคยไปกินที่บ้านอารุโนไทย โอ้เขาใส่น้ำมันให้หน่อยหนึ่งกระเทียมเจียว พริกมา
ใส่ให้นิดนึงนะคะ
ครับ
นี่นะคะแล้วก็ใส่อันนี้
อันนี้บะจ่างนะครับนะ
ไม่
ไม่ใช่บะจ่างนะซอส
แล้วก็ใส่นี้นิดนึงนะคะ
ต้นหอมนิดนึงโอ้
ดูน่ากินนะคะ
น่ากินเลยครับ เดี๋ยวนะไปละขอดูนิดนึงนี่
<laughs> นี่ค่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งตักนะ <laughs> อย่าเพิ่งรอแป๊บนึงมันน่ากินมากจะถ่ายรูปได้เลยนะ อันนี้ดูบะหมี่ลุงเด่น
นี่ที่เขาเอาไปไหนไม่รู้ว่าไอ้นะ มันก็
มีก็ต้องลวกขายดีมากพี่น้องดูหม้อต้มเต็มเลย2 หม้อเลย หมดนี่ก็หลายร้อยถ้วยอยู่นะหลายร้อยชุดอยู่นะวันนี้
นี่หมี่นะคะ
ครับ มีเหลือง
เอาอะไรคะ
คนก็เริ่มมาแล้ว
ข้าวเส้นหนาฮะ มีเอากำกับหาปันมันยังไงเอาข้าวเส้นหนาฮะ
ลวก ลวก เน้นยอดถั่วลันเตาเป็นหลักครับผัก ถั่วลันเตา
แล้วถั่วลันเตาที่ปลูกเองนะคะ
ครับถั่วลันเตาปลูกเองอีกด้วยนะครับ
ค่ะ
ฝรั่งก็ชอบกินนะบอก ฝรั่งมากินก็$1เองเนาะ
ฝรั่งชอบกิน
<laughs> กิน ฝรั่งกินก็
เนื้อเจ้าเนื้อเจ้า
ฝรั่งมากินก็$1เองพี่น้อง30 บาท
เย็นมากเลยเมื่อเช้านี้
เย็นเนาะ
โอ้
กี่องศาเนี่ย
ไม่รู้กี่องศาไม่ได้รู้
นี่เรียบร้อยแล้วพี่น้องแล้วก็โรยต้นหอมผักหน่อย ต้นหอมหน่อย นั่นคือ
นี่คือกิมจินะคะ
กิมจิโอ้ กินกับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ นี่พี่น้องน่ากินเลยครับ ไปละเดี๋ยวไปนุ่นเลยก็ได้เนาะ พี่น้องดูหน้าตา อันนี้คือชื่อมันคือ
ยำหมี่ยูนานค่ะ
ยำหมี่ยุนนานใส่เลยครับพี่ โรยพริกไทยหน่อยหนึ่ง ไปนั่งสดกันร้อนๆเลยครับ
กลัวบอกร้านให้ด้วยนะคะ
ปกติขายอยู่ที่ไหนครับร้านหลักเลย
อ่า
หรือว่าขายตามตลาดนัดอย่างเดียว
ตลาดนัดแล้วก็ถนนคนเดินแล้วก็ส่งออนไลน์ค่ะ
โอ้ขายออนไลน์ด้วย
ค่ะ
ขายออนไลน์นี่ขายคือขายอะไรครับ
ก็ขายทุกอย่างค่ะ
แล้วส่งในแม่ฮ่องสอนนะครับหรือส่งที่ไหน
ส่งที่ปายแล้วก็จะมีกิมจิก็คือส่งทั่วประเทศ
อ๋อ
แล้วก็มีข้าวปลุกงา
ครับ
ค่ะข้าวปลุกงาก็มี
ติดต่อช่องทางติดต่อทางไหนครับอย่างนั้น
มีเบอร์ค่ะมีเฟซมีไลน์ได้หมด
ครับ เอาอะไรดีเอา Facebook ไหม Facebook ชื่ออะไรครับ
อาริสาค่ะอาริสาชัยธีรพัฒน์
ทางมันเบอร์โทรด้วย
0864787842ค่ะ
อีกทีหนึ่งนะครับ
0864787842ค่ะชื่อฤทธิ์ค่ะ
ครับ ครับครับลองเข้ามาดูเขาทักสนใจแบบไหนทักได้ส่งได้ออนไลน์ <laughs> ทุกวันนี้มันต้องขายออนไลน์ด้วยครับนี่อยากจะได้กิมจิยุนนานส่งขายให้ได้
อันนี้ก็ส่งนะคะ
ครับ
ส่งค่ะ
ครับ นี่น่ากินมากเดี๋ยวผมจะให้ดู เปรี้ยวๆเรียกน้ำลายดีแล้วก็เวลากินก็ฟืน มาดูหน่อย
เนี่ย
เนี่ยเป็นยังไง
ขอบคุณถ้วยนี้มากเลยอุ่น
ฮะ
น่ากินไหมคะ
น่ากินมากๆค่ะ
น่ากินมากชิมเลยเธอกินเลย
อร่อยจริงๆค่ะลองกินดู
ถ้าเธอไปที่
ค่ะ
อากาศแบบนี้มันเหมาะกับที่จะมากินอย่างนี้แล้วก็บะหมี่ ลุงเด่น ถอดแมสกับ กิน เดี๋ยวตอนสายๆมาคนจะเยอะกว่านี้มากนะเพราะว่าเขา
ค่ะอ๋อเพราะว่ามันเช้าอยู่
เช้าอยู่เพราะเรา7 โมงกว่า
这哪个这个还不是少个？你啊，
ให้น้องฝ้ายลองชิมดู กัดนี่คืออะไรไหมหนาว
อ๋อเหรอกัดกัดแปลว่าหนาว
หนาว กัด
เขาต้องปนกันกันหมดใช่ไหม
กัดขนาด กัดแต่กัดว่า
อ๋อเอามีไส้ข้างล่างด้วย
ตอนนี้มันน่าจะไม่ถึงน่าจะต่ำกว่า10หรือเปล่าเย็น กัดขนาดเลย
ลงมาเนี่ยมีแค่
กัดขนาดกัดขนาดของเรานี่อิ่ม
องศานะครับ
อิ่ม
8 องศาครับ เออในโทรศัพท์มามันมาตรงเลยให้งาน
อืมหอมมันมันหอมหอม
อุณหภูมิของเราโทรศัพท์นะ
นี่ครับเสน่ห์ของแม่ฮ่องสอนนะครับใครมาก็ต้องมาชิมหน่อย กินอย่างเงี้ยจะอุ่นอุ่นอิ่ม
อืม
เนาะ
ลืมโทรศัพท์ลืมกระเป๋านั้นรวดเลย
หอมดี
มีเส้นนี้ด้วยนะคะ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นเส้นข้าวซอยหนานะคะของพม่าอร่อยมาก
ครับ โอ้เนี่ยเสน่ห์ของที่นี่เลยนะครับพี่น้อง
ค่ะ
นึกว่าเขาเป็นน้ำอย่างเดียวมีเส้นด้วย
มันเป็นบางที่บางที่พี่ไปกินก็มีแต่น้ำอย่างนี้เขามีเส้นด้วย เอาเดี๋ยวให้ดู นี่ครับชุดละ30 บาท
สองถ้วยเนาะ
มี โอ้พี่น้องดู น่ากินอ่ะ
อืม
เออ
อืม
อะไร
เอาน้ำเอาน้ำ
กิมจิเหรอ
อืม
เขาบอกกินเนี่ยสั่งออนไลน์ได้เมื่อกี้น้องเขาให้เบอร์โทรไว้แล้วใครจะสนใจก็
ปุ๊ดปัดปุ๊ดปัดปวดนี่เลยอ่ะ
ไหนเอาตะเกียบให้อันหนึ่งอยู่ที่ชิม อยากได้ก็ซื้อกลับบ้านด้วยดิ
กินกับป่นปลาเนาะ
นี่นะเข้ากันนี่ไม่ได้อาหารจีนยูนานกินกับป่นปลาพี่น้องเอ้ย
เลย
อร่อยจริงอ่ะ
เรียกน้ำย่อยได้ดีกินแบบ
สามวันเนาะ หนักสองหวานนะ
เอาสองหวานนะ
ที่เดียวคะ
เหมาะ ย้อนแสงหน่อยๆนะครับเพราะว่าตามสถานการณ์แล้วเปลี่ยนที่ไม่ได้เพลงก็ดังด้วย
นะขอใส่น้ำตาล มันหวานอย่างนี้ใช่ไหม
กัดตัวหน่อยนะ จะได้ เจ็บมือ
เจ็บมือขนาดคนเขาอยู่ที่นี่ยังเป็น
ขนาดคนในพื้นที่ยังหนาว
คุณชิมนี่แบบ
นี่นะคะอันนี้จะเป็นแบบนี้
อ๋อเส้นน่ากินนะครับ
ตลาดนัดตอนเช้าแม่ฮ่องสอนตอนนี้น่าเดินนะครับ อาหารไม่แพงนะครับแล้วก็รสชาติดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็น เมนูที่ขายในตลาดนัดแต่ว่ารสชาติใช้ได้เลยครับ มากินก๋วยเตี๋ยวที่นี่เขาก็มีกิมจินี่ครับน้องฝ้ายก็ชิมกิมจิ เข้ากันดีดีครับ กินกิมจิกับบะหมี่ตอนเช้าๆนะครับ เป็นบะหมี่ยูนานเนาะบะหมี่จีนยูนานนะครับ กินกับกิมจิยูนานก็ อร่อยถูกใจลุงเด่นนะครับนะก็นั่งกินไปชิมไปเจ้าของร้านก็อัธยาศัยดีครับ เอานู่นมาให้ชิมเอานี่มาให้ชิมนะครับเดี๋ยวกินข้าวเสร็จ แล้วก็จะเดินกันต่อนะครับ พี่น้องเดี๋ยวขอสดโล่งๆก่อนนะครับเนี่ย บะหมี่เขาเส้นนุ่มอร่อยดีครับลุงเด่นก็กินกันไปยาวๆครับพี่น้อง
กินข้าว อร่อยมาก
ค่ะ
อิ่ม
ใช้ได้ใช้ได้นะ
<coughs>
อันนี้อะไรเนี่ยขนม ที่ได้ที่ นี่อะไร
ขนม
อืม
ของหวาน โก้ทานอันนั้นสวยดีสีดำๆเนี่ยเนาะ เขาไม่ได้ขายมั้งนะ
<laughs> ไม่เขาเอามาใส่ผัก
ผักสะเดาผัก ยอดถั่วลันเตา ยอดถั่วลันเตา เป็นถุงๆนี่เลย นี่ก็เป็น ผักบัวบก ผักกาด ยอดถั่วลันเตาเนาะโอ้ฟักทองยาวๆโอ้นี่กระเทียมโทน
อะไรนะ
เนี่ยพี่อยากเอาไปปลูกเนี่ยมันต้องเอาซื้ออย่างนี้พี่ปลูกแล้วมันถึงจะได้ ฮะ อ๋อไม่ใช่นี่ไม่ใช่กระเทียมโทนนะครับ
ไม่ใช่ไปปลูกแบบนี้
อ๋ออันนี้ขายยังไงครับนี่
โลละ100ค่ะ
กระเทียมโทนนะพี่น้องนี่
กระเทียมโทนใช่อยู่แต่ว่าไม่ใช่ว่าต้องเอานี่ไปปลูกถึงจะเป็นกระเทียมโทนค่ะ
อ๋ออันนี้ไปปลูกไม่ใช่กระเทียม
ปลูกแบบธรรมดานี่แหละแต่ว่าถ้ากระเทียมไม่สวยก็จะเป็นกระเทียม
กระเทียมโทนหากินยากอยู่นะ ถ้า เอาแค่นี้กิโลละขีดละ10 บาทเนาะเอาแค่นี้พอ แต่เอาไปปลูกเป็นไหมครับเนี่ยอย่างนี้
เอาไปปลูกเดี๋ยวถ้าสวยก็จะกลายเป็นกระเทียมธรรมดา
ผมต้อง อ๋อ ถ้าเอาไปปลูกมันจะกลายเป็นกระเทียมธรรมดา ผมต้องการที่เราต้องการกระเทียมโทนคือต้องการใบมันใหญ่ๆน่ะ ต้องการต้อง
อันนี้ ที่จริงเก็บธรรมดานั่นแหละแต่ว่าถ้าสวยก็มี60ค่ะ
ครับ60 บาทอ่ะคุณแม่
ถ้าสวยถ้ากระเทียมไม่ค่อยสวยก็มันจะออกมาเองค่ะ
กิโลเท่าไหร่อะคะ
กิโลละ100
เทียมโทนครับไปดองน้ำผึ้ง ได้ดองน้ำผึ้งก็อร่อยกินมันเป็น
กินแล้วก็กินกับ อะไร
กินกับลาบกับอะไรได้หมดเป็นกระเทียมใหม่ด้วยเนี่ยอร่อยนะแต่มันเผ็ดมากนะ แต่อร่อย ครับ ความหมายของลุงเด่นเนี่ยผมก็เคยเอากระเทียมจีนเนี่ยไปปลูกผมต้องการเอาใบมันไปตำใส่หลวงพระบาง
มันไม่ใช่
มันไม่ใหญ่ใบมันเล็กนิดเดียวเราต้องการให้มันเป็นกระเทียมโทนครับ หมดหรือยัง อันนี้ก็เป็นโซนนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านั่นไงเสื้อสีน้ำเงินไปดูไหม
ยายบอกยาย
ก็เอากระปุกออมสินไหมล่ะ หมูน่ะ สวยดีเนาะ อะไร
ล้างคิว
ไป
อันที่หัวสนามบิน
โอ้พี่น้องเอ้ยเย็นมากเลยอากาศดีสุดแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
ยังเดินไม่ทั่วเลยยังไม่อิ่มเลย <laughs> เดินยังไม่อิ่มเลยพี่น้องแต่ว่า
เดินไม่ไหว
ฮะ
ขอไปอยู่ในรถก่อน
ดูหนาวไม่หนาวดูคุณพี่เขาใส่มาเนี่ย หนาวไหมครับวันนี้ นะครับเย็นเนาะ
หูไม่ได้
ต้องปิดหู
ถอดหูไม่ได้ ถอดหูไม่ได้
ต้มเขียวหวานก็มีนะเอาไหม ก็เป็นบรรยากาศดีๆนะครับวันนี้ถ้าใครมาแม่ฮ่องสอนก็ลองมาดูตลาดนัดที่มันติดที่เขาอยู่ติดกับสนามบินแม่ฮ่องสอนนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้มีทุกวันนะตรงกับผมไม่แน่ใจวันนี้วันอะไรลืมไปละ
วันนี้วันจันทร์
วันจันทร์ตรงกับวันจันทร์ครับถ้าเพื่อนๆมาก็คือวันจันทร์ตอนเช้า นะมากินข้าวฟืนอุ่นมากินบะหมี่มากินอาหาร ไทยใหญ่มากินอาหารจีนยูนนานครับอร่อยแน่นอนอ๋อตรงนี้มีแดดละ
เริ่มอุ่นหน่อย
โอ้อะไรมันทำไมมันลงกงเกงกันเลยใต้รถลุงเด่น เย็นเย็นมากเดี๋ยวนั่งพิงแดดกันนี่ก่อนนะเดี๋ยวสายๆ นั่งสายๆขึ้นหน่อยสายๆลุงเด่นมีภารกิจไปชิมร้าน
ร้านลาบอร่อยที่
ลาบเจ้าหนึ่งเป็นพอเคยมารีวิวปีก่อนแล้วติดใจเดี๋ยวตอนสายๆเนี่ย เราให้อุ่นตัดคลิปทำคลิปอะไรแป๊บหนึ่งแล้วเราก็จะพาไปกินแล้วก็จะเดินทางกลับไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็เข้าเชียงรายแต่ว่าถ้าภารกิจค่ำไหนนอนนั่นของเราตอนเย็นนี้มีที่ที่เหมาะเราก็อาจจะนอนเชียงใหม่สักคืนหนึ่งแล้วค่อยไปทางอำเภอฝางไปทางนู่นโอ้ย
ค่ะ ค่ะ ไอ้
ไซบีเรีย ไอ้เลยไปแล้วครับนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ครัวลุงเด่น Family ค่ะ
อะไรจะหนาวขนาดนั้นเนี่ยถ้าเธอไปจะจีนไปเที่ยวจีนญี่ปุ่นได้กับเขาได้เลยมันเนี่ย
ไปได้เราก็ต้องไปซื้อเสื้อซื้ออะไรที่มันแบบไอ้นี่เราโกงเกงเกิน
ไม่ได้หรอก
เฮ้ยไม่ได้เตรียมความพร้อมมันก็หนาวอะสิ
โอเคงั้นไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
ค่ะ
ไปแล้วครับหนาวหนาวหนาวอ่ะพี่ยังไม่ขึ้นรถหรอกพี่จะนั่ง พิงแดดสักแป๊บหนึ่งก่อนครับเดี๋ยวสายๆอีกหน่อยหนึ่งก่อน ไปแล้วนะครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับภารกิจ ครัวลุงเด่นสัญจรนะครับค่ำไหนนอนนั่นนะครับไปแล้วครับพี่น้อง